ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาดูฝรั่งแตงโมกับฝรั่ง ซุยหมีนะครับ ที่ผม ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับผม ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับ ว่าฝรั่งแตงโมนี่ มันเป็นฝรั่งแบบไหนนะครับ ฝรั่งแตงโมมันเป็นฝรั่ง ของประเทศไต้หวันนะครับ ท่านผู้ชม ข้างในมันจะเป็นสีแดงๆเหมือนแตงโมเลยครับเขาเรียกฝรั่งแตงโม ครับต้นที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะครับ ต้นตอเดิมนี่มันเป็นฝรั่ง ขี้นกนะครับ ที่มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ผมเอายอดฝรั่งแตงโมมาเสียบยอดนะครับ ท่านผู้ชม สังเกตดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับจะเป็นรอยที่ผมเสียบนะครับ เป็นเสียบริมนะครับ ผม มันประสานติดกันแล้วครับ ส่วนต้นอีกข้างหนึ่งนะครับ ต้นอีกข้างหนึ่งเนี่ยเป็น ฝรั่ง พันธุ์ ซุยหมีนะครับ อันนี้ก็ เสียบยอดเหมือนกันนะครับผม แผลก็ประสานกันเรียบร้อยแล้ว ผมจำไม่ได้ว่าแผลมันอยู่ตรงไหน นี่ครับ แผลจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับแผลจะอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ประสานกันเรียบร้อยแล้ว ฝรั่งแตงโมต้นนี้นะครับท่านผู้ชมผมปลูกแบบ อินทรีย์นะครับ คือ ไม่ใช้สารเคมีนะครับ ลูกมันอาจจะเล็กครับท่านผู้ชม เพราะว่าผม ไม่ได้ปลิด ลูกทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมพา ท่านผู้ชมไปดู ลักษณะผลนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม อาจจะย้อนแสงนะครับท่านผู้ชมจะมองไม่ค่อยเห็นครับ ต้องขออภัยด้วย นี่ครับท่านผู้ชมลักษณะผลของฝรั่งแตงโมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ฝรั่ง ซุยหมี่นะครับ ครับฝรั่งซุยหมี่ต้นนี้นะครับท่านผู้ชม ตั้งแต่ปลูกมา ผม เพิ่งได้กินลูกแรกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นลูกที่สองนะครับ รสชาติมันจะออก กรอบนะครับท่านผู้ชมหวานกรอบอร่อยครับ นี่ครับลักษณะพันธุ์ ฝรั่งซุยหมี่นะครับ ฝรั่งแตงโมนะครับท่านผู้ชมถ้าเราใส่ปุ๋ยคอกบำรุงดีๆนะครับก็ลูกประมาณนี้นะครับผม ใหญ่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปผ่า ฝรั่งแตงโมกับฝรั่ง ซุยหมี่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าลักษณะเนื้อจะเป็นแบบไหน ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะผ่าให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าลักษณะ เนื้อของฝรั่งแตงโมกับฝรั่งซุยหมี่นะครับมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ลักษณะของฝรั่งแตงโมนะครับข้างในจะออก สีชมพูนะครับมันจะเหมือนแตงโมเขาเลยเรียกว่าฝรั่งแตงโมครับผม นี่ครับอันนี้เป็นฝรั่งซุยหมี่นะครับท่านผู้ชม ฝรั่งซุยหมี่จะ เม็ดจะน้อยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เนื้อจะ กรอบมากครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวจะให้ ผู้ช่วยนะครับชิมดูนะครับหนูลองชิมให้พ่อดู เป็นไงลูกรสชาติ
อร่อยครับ
เดี๋ยวลองชิมฝรั่ง ซุยหมี่ที่ลูก เป็นไงลูก
กรอบ
กรอบหวานไหม
หวานครับ
ครับนี่ครับท่านผู้ชมฝรั่ง อินทรีย์นะครับที่ผมปลูกไว้นะครับ ผมไม่เคยฉีดยาอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชม ก็ใส่แต่ปุ๋ยคอกนะครับ พอลูกเท่าหัวแม่มือเราก็ห่อไว้นะครับท่านผู้ชม เราก็จะได้กินผลไม้ปลอดสารพิษนะครับปลูกไว้ประจำบ้าน เด็กๆชอบนะครับผม ครับคลิปนี้ผมต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับท่านผู้ชม พบกันคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ